เพิ่มเมนูเนื้อมาใหม่ใช้ไรกว่าเดิมจ้า มาแล้วจ้า เมนูเนื้อมาใหม่ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ก้อยขมนะครับ จุ่มเพลี้ยหรือจิ้มจุ่มเนื้อนะครับ ซอยจุอะไรก็ก็ตามนะครับรวมจัดให้ได้เลยนะครับสำหรับร้านส้มตำยำแซ่บตลาดบนตาคลีนะครับโหบรรยากาศนะครับทานกันแบบนี้นะครับ จิ้มจุ่มเนื้อนะครับโอ้โห กับคนที่รู้ใจครับยังไงก็เข้ากันดีเลยนะครับ ร้านส้มตำยำแซ่บตลาดบนตาคีเปิดตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าไปจนถึง สามทุ่มหยุดทุกวันอังคาร สามารถสั่งผ่านเดลิเวอรี่ได้ทุกช่องทาง สอบถามจองโต๊ะได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง สาม บายเจเมตลาดบนตา